สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวจิตวิทยาดวง ที่นี่เราจะพูดถึงพลังงานของชีวิต ผ่านมุมมองทางจิตวิทยา ดวงชะตา และการพัฒนาทัศนคติ เพื่อให้คุณเข้าใจตัวเอง และใช้พลังที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับราศีกรกฎ พลังงานในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านภายใน คุณอาจรู้สึกนิ่ง เหนื่อย หรือไม่แน่ใจในทิศทางของชีวิต ทั้งที่ภายนอกดูเหมือนปกติ แต่ข้างในกลับมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ พลังนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลาย แต่เพื่อให้คุณเริ่มปรับโครงสร้างชีวิตใหม่ จากสิ่งที่เคยทุ่มเทมานานโดยไม่ได้ผล ไปสู่แนวทางที่ตอบโจทย์จิตใจจริง ๆ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ราศีกรกฎจะต้องใช้พลังการฟังตัวเอง ให้มากกว่าการฟังเสียงคนอื่น คุณอาจเริ่มไม่อยากเข้าสังคมมากเหมือนเดิม ต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทบทวนว่า อะไรที่ทำให้เหนื่อย อะไรที่ควรปล่อย และอะไรที่ยังอยากรักษาไว้ พลังงานนี้คือกระบวนการของการคืนสมดุลทางอารมณ์ ที่จะนำคุณกลับสู่ความมั่นคงภายในอีกครั้ง
ในด้านการงาน มีแนวโน้มว่าคุณจะเริ่มมองเห็นสัญญาณบางอย่างที่ชี้ให้รู้ว่า คุณกำลังถึงจุดเปลี่ยนจากความไม่แน่นอน สู่ความชัดเจนมากขึ้น บางคนจะได้เห็นช่องทางใหม่ หรือได้รับแรงบันดาลใจให้ทำสิ่งที่ตรงกับใจจริง ๆ ไม่ใช่เพียงเพราะหน้าที่หรือความจำเป็น พลังนี้ส่งเสริมให้คุณเริ่มกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เคยลังเล และเมื่อทำด้วยพลังที่ตั้งอยู่บนความเข้าใจตัวเอง ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่โดยไม่ต้องเร่ง ในด้านความสัมพันธ์ พลังของคุณตอนนี้กำลังส่งผลให้ความรู้สึกอ่อนไหวเพิ่มขึ้น คุณอาจรู้สึกเข้าใจคนอื่นมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังอย่าใช้ความรู้สึกแทนเหตุผล เพราะอารมณ์ที่มากเกินไปอาจทำให้สับสน และกลับมากระทบใจตัวเองได้ง่าย พลังนี้ต้องการให้คุณเรียนรู้การแยกแยะระหว่างความผูกพันกับความคาดหวัง เพื่อให้ความสัมพันธ์ใด ๆ เดินไปด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความกลัวการสูญเสีย
ในเชิงจิตวิทยา นี่คือช่วงที่ราศีกรกฎกำลังปรับระดับพลังภายในใหม่ คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างนิ่งเกินไป แต่ความนิ่งนี้คือการเตรียมพลังเพื่อก้าวต่อไปในทิศทางที่มั่นคงกว่าเดิม ความสำเร็จของคุณในระยะต่อไป จะขึ้นอยู่กับการกล้าเผชิญความจริงทางอารมณ์ และไม่หนีจากสิ่งที่อยู่ในใจ อย่าพยายามเร่งชีวิตในช่วงนี้ แต่ให้ใช้เวลาในการสร้างความมั่นคงทางใจ เพราะเมื่อใจมั่นคง ทุกอย่างภายนอกจะเริ่มเข้าที่อย่างเป็นธรรมชาติ พลังนี้ยังบอกด้วยว่า คุณกำลังจะเริ่มเห็นคนบางคน หรือสถานการณ์บางอย่าง ที่สะท้อนให้เห็นว่า คุณเติบโตจากเดิมมากแค่ไหน และนี่คือจุดเริ่มต้นของพลังใหม่สำหรับราศีกรกฎ พลังที่กำลังจะนำคุณเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านอย่างสงบ เพื่อเตรียมรับสิ่งใหม่ที่สอดคล้องกับใจมากกว่าเดิม
เมื่อพลังของจักรวาลเริ่มสอดประสานกับพลังภายในของคุณ ราศีกรกฎจะเริ่มสัมผัสได้ถึง ความนิ่งที่มีทิศทาง คุณจะรู้สึกว่า ความเครียดหรือความสับสนที่เคยมี เริ่มลดลง แม้สถานการณ์ภายนอกอาจยังไม่เปลี่ยนแปลงทันที แต่ใจคุณจะเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้น เหมือนเข้าใจสิ่งที่ต้องทำโดยไม่ต้องคิดซ้ำ นี่คือสัญญาณแรกของการเข้ากับจังหวะพลังจักรวาล สัญญาณต่อมาคือ ความบังเอิญที่มีความหมาย เช่น การเจอคนที่พูดในสิ่งที่คุณกำลังคิด การได้รับข้อความหรือเหตุการณ์บางอย่าง ที่เหมือนคำยืนยันจากจักรวาลว่า คุณกำลังมาถูกทางแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสื่อสารในระดับพลังงานที่เข้ากัน เมื่อคุณเริ่มรับรู้ได้ชัด นั่นคือเครื่องหมายว่า คุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังใหม่อย่างสมบูรณ์
อีกสัญญาณหนึ่งที่สำคัญคือ การเปลี่ยนมุมมองต่อความผิดหวัง ช่วงนี้คุณจะเริ่มมองสิ่งที่เคยเจ็บปวดด้วยความเข้าใจมากขึ้น ไม่โทษตัวเอง ไม่โทษใคร แต่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เมื่อคุณเริ่มให้อภัย และวางใจได้โดยไม่ฝืน นั่นคือจุดที่พลังงานใหม่เริ่มทำงานอย่างแท้จริง เพราะจักรวาลตอบสนองกับใจที่เปิดรับ ไม่ใช่ใจที่ปิดกั้น อีกสัญญาณที่เด่นชัดคือ ความชัดเจนในการเลือก คุณจะเริ่มตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในเรื่องที่เคยลังเล โดยเฉพาะเรื่องงานหรือความสัมพันธ์ พลังใหม่นี้จะทำให้คุณเห็นภาพชีวิตที่อยากสร้างได้ชัดกว่าเดิม คุณจะไม่สนใจสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณอีกต่อไป เพราะพลังใหม่กำลังพาคุณออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อให้พื้นที่กับสิ่งที่ตรงกับตัวตนจริง ๆ ในทางจิตวิทยา ช่วงนี้คือช่วงที่จิตใต้สำนึกของราศีกรกฎ เริ่มปลดล็อกจากรูปแบบเดิม คุณจะเริ่มรับรู้ว่าคุณมีพลังมากกว่าที่เคยคิด มีความสามารถในการเปลี่ยนชีวิต โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเปิดทาง เพราะพลังใหม่นี้มาจากการยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่
วิธีสังเกตว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วคือ 1. คุณรู้สึกสงบ แม้ยังมีเรื่องต้องแก้ 2. คุณเริ่มเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง 3. คุณไม่รู้สึกว่าต้องเร่งเร้าอะไร แต่พร้อมจะลงมือในจังหวะที่ใช่ 4. คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าในแบบของตัวเอง เมื่อทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน นั่นคือสัญญาณว่า พลังใหม่ของราศีกรกฎกำลังเปิดทางให้ชีวิตคุณเดินต่อในเส้นทางที่มั่นคง และสอดคล้องกับตัวตนที่สุด
เมื่อพลังของจักรวาลเริ่มสอดประสานกับพลังภายในของคุณ ราศีกรกฎจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความนิ่งที่มีทิศทาง คุณจะรู้สึกว่าความเครียดหรือความสับสนที่เคยมี เริ่มลดลง แม้สถานการณ์ภายนอกอาจยังไม่เปลี่ยนแปลงทันที แต่ใจคุณจะเริ่มรู้สึกมั่นคงขึ้น เหมือนเข้าใจสิ่งที่ต้องทำโดยไม่ต้องคิดซ้ำ นี่คือสัญญาณแรกของการเข้ากับจังหวะพลังจักรวาล สัญญาณต่อมาคือ ความบังเอิญที่มีความหมาย เช่นการเจอคนที่พูดในสิ่งที่คุณกำลังคิด การได้รับข้อความหรือเหตุการณ์บางอย่าง ที่เหมือนคำยืนยันจากจักรวาลว่า คุณกำลังมาถูกทางแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสื่อสารในระดับพลังงานที่เข้ากัน เมื่อคุณเริ่มรับรู้ได้ชัด นั่นคือเครื่องหมายว่า คุณกำลังเชื่อมโยงกับพลังใหม่อย่างสมบูรณ์
ข้อที่ 4 คือ อย่าให้ความคาดหวังของคนอื่นมากำหนดเส้นทาง ราศีกรกฎเป็นราศีที่มีหัวใจอ่อนไหว ชอบดูแล และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง แต่ในพลังช่วงใหม่นี้ คุณต้องเรียนรู้การตั้งขอบเขต ไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการรักษาพื้นที่พลังของตัวเอง ให้ไม่ถูกรบกวน เพราะพลังที่มั่นคง เกิดจากใจที่รู้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ ข้อที่ 5 คือ ฝึกขอบคุณในทุกช่วงเวลา การขอบคุณไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่เป็นกระบวนการปรับคลื่นพลัง ให้อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณขอบคุณแม้ในเรื่องเล็กน้อย พลังชีวิตของคุณจะคงอยู่ในจังหวะที่เปิดรับโอกาสใหม่อยู่เสมอ ความสม่ำเสมอในความรู้สึกนี้ คือสิ่งที่ช่วยให้สิ่งดีๆ ไม่เพียงแค่เข้ามา แต่ยังอยู่กับคุณไปอีกนาน และสุดท้ายคือ ไม่หนีจากความจริง ความมั่นคงของพลังไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการเผชิญหน้าด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณสามารถอยู่กับความจริงโดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน และไม่หนี พลังของคุณจะกลายเป็นพลังสร้าง ไม่ใช่พลังป้องกัน นี่คือจุดที่ชีวิตจะเริ่มขยายอย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้คือวิธีรักษาพลังใหม่ของราศีกรกฎให้อยู่กับคุณได้ยาวนาน เพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา ไม่เพียงแค่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่กลายเป็นรากฐานของความมั่นคงในปีต่อไป
พลังงานของราศีกรกฎในช่วงต่อจากนี้ เริ่มเข้าสู่ระยะ เปิดทางของจักรวาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผลของการปรับใจ การเข้าใจตนเอง และการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น จะเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นพลังแห่งการสร้างจริงจัง คุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์จากสิ่งที่อดทนมานาน เห็นทางที่ชัดขึ้น และเริ่มมีคนหรือสถานการณ์ใหม่ เข้ามาช่วยต่อยอดสิ่งที่คุณทำไว้ ช่วงเวลาทองของราศีกรกฎจะเริ่มชัดที่สุดตั้งแต่ปลายปีนี้ ต่อเนื่องไปถึงกลางปีหน้า โดยเฉพาะผู้ที่ใช้ช่วงที่ผ่านมาในการจัดระเบียบชีวิต ปรับความคิด และดูแลพลังในใจอย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นว่าชีวิตเริ่มเข้าที่มากขึ้น สิ่งที่เคยติดขัดเริ่มคลี่คลาย ทั้งด้านงาน การเงิน และความสัมพันธ์ ในด้านการงาน นี่คือช่วงที่ราศีกรกฎจะได้เห็นผลจากความพยายามอย่างจริงจัง คุณอาจได้รับการยอมรับ โอกาสเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เริ่มทำสิ่งใหม่ที่เป็นของตัวเอง พลังนี้จะหนุนให้คุณก้าวสู่บทบาทที่ใหญ่ขึ้น เพราะจักรวาลต้องการให้คุณใช้พลังแห่งความรับผิดชอบและความเข้าใจคน ไปสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นด้วย
ข้อที่ 4 คือ อย่าให้ความคาดหวังของคนอื่นมากำหนดเส้นทาง ราศีกรกฎเป็นราศีที่มีหัวใจอ่อนไหว ชอบดูแล และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรอบข้าง แต่ในพลังช่วงใหม่นี้ คุณต้องเรียนรู้การตั้งขอบเขต ไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการรักษาพื้นที่พลังของตัวเอง ให้ไม่ถูกรบกวน เพราะพลังที่มั่นคง เกิดจากใจที่รู้ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ ข้อที่ 5 คือ ฝึกขอบคุณในทุกช่วงเวลา การขอบคุณไม่ใช่เพียงพิธีกรรม แต่เป็นกระบวนการปรับคลื่นพลัง ให้อยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณขอบคุณแม้ในเรื่องเล็กน้อย พลังชีวิตของคุณจะคงอยู่ในจังหวะที่เปิดรับโอกาสใหม่อยู่เสมอ ความสม่ำเสมอในความรู้สึกนี้ คือสิ่งที่ช่วยให้สิ่งดีๆ ไม่เพียงแค่เข้ามา แต่ยังอยู่กับคุณไปอีกนาน และสุดท้ายคือ ไม่หนีจากความจริง ความมั่นคงของพลังไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่คือการเผชิญหน้าด้วยความเข้าใจ เมื่อคุณสามารถอยู่กับความจริงโดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน และไม่หนี พลังของคุณจะกลายเป็นพลังสร้าง ไม่ใช่พลังป้องกัน นี่คือจุดที่ชีวิตจะเริ่มขยายอย่างมั่นคง ทั้งหมดนี้คือวิธีรักษาพลังใหม่ของราศีกรกฎให้อยู่กับคุณได้ยาวนาน เพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามา ไม่เพียงแค่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่กลายเป็นรากฐานของความมั่นคงในปีต่อไป
แนวทางในการใช้พลังนี้เพื่อสร้างความสำเร็จอย่างยั่งยืน มี 3 สิ่งที่ควรรักษาไว้เสมอ 1. ความสม่ำเสมอในสิ่งที่คุณทำ แม้ผลจะยังไม่ชัด แต่ทุกการลงมือคือการต่อพลังกับจักรวาล 2. ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่ทำสิ่งใดเพื่อเอาชนะหรือพิสูจน์ แต่ทำเพราะรู้ว่ามันคือสิ่งที่ใช่ 3. การรักษาพลังใจให้มั่น ไม่ให้สิ่งภายนอกมากำหนดคุณค่าในตัวเอง เพราะเมื่อใจนิ่ง พลังของคุณจะขยายโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณสามารถรักษาทั้ง 3 สิ่งนี้ไว้ได้ พลังงานของราศีกรกฎจะเริ่มเปลี่ยนจากการรับเป็นการสร้าง และจากการสร้างจะกลายเป็นความมั่นคงที่อยู่กับคุณในระยะยาว นี่คือช่วงเวลาทองของราศีกรกฎ ช่วงเวลาที่จักรวาลตอบสนองต่อพลังภายในอย่างตรงไปตรงมา และทุกสิ่งที่คุณเคยอดทนรอคอย จะเริ่มแสดงผลอย่างเป็นรูปธรรม
พลังของปีใหม่สำหรับราศีกรกฎไม่ใช่เพียงจุดเริ่มต้นของเวลา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังชีวิตรอบใหม่ หลังจากที่คุณผ่านช่วงปรับสมดุลภายในมาตลอดปีที่ผ่านมา ปีใหม่นี้คือเวลาที่จักรวาลต้องการให้คุณนำพลังที่นิ่งและมั่นคง ไปใช้สร้างความชัดเจนในชีวิตจริง สิ่งแรกที่ควรเริ่มทำคือ เคลียร์พื้นที่ในใจและชีวิต อย่าพกสิ่งที่หมดพลังเข้าสู่ปีใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบรับ การงานที่ไม่สอดคล้อง หรือความคาดหวังที่ทำให้เหนื่อยโดยไม่จำเป็น จักรวาลจะเริ่มส่งพลังใหม่เข้ามาได้ ต่อเมื่อคุณมีพื้นที่ว่างพอที่จะรับ สิ่งที่ควรทำช่วงนี้คือ ทบทวน วางสิ่งที่ไม่จำเป็น และเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า และตรงกับเส้นทางของคุณจริง ๆ ข้อที่ 2 คือ วางเป้าหมายที่ชัด แต่ไม่กดดันตัวเอง ราศีกรกฎเป็นราศีที่มักทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ แต่บางครั้งตั้งใจมากเกินไปจนกลายเป็นภาระ พลังในปีใหม่นี้ต้องการให้คุณใช้เจตนามากกว่าความเร่งรีบ ตั้งเป้าหมายจากใจ ไม่ใช่จากความกลัวการล้มเหลว เขียนสิ่งที่อยากทำ สิ่งที่อยากเป็น และสิ่งที่อยากรู้สึก แล้วโฟกัสที่การค่อยๆเดินไป ไม่ใช่การรีบถึง ข้อที่ 3 คือ สร้างกิจวัตรที่รักษาพลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่เงียบๆตอนเช้า การเขียนบันทึกสั้นๆ ทุกวัน หรือการใช้เวลาคนเดียวอย่างมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นเครื่องมือในการรักษาพลังชีวิตให้มั่นคง เพราะราศีกรกฎจะเติบโตได้ดีเมื่อมีพื้นที่ส่วนตัวที่สงบและเติมเต็ม ข้อที่ 4 คือ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ปีใหม่นี้อาจนำโอกาสที่ดูแตกต่างจากสิ่งที่คุณเคยวางแผนไว้ แต่พลังจักรวาลกำลังผลักให้คุณขยับออกจากขอบเขตเดิม อย่ากลัวการเริ่มต้น อย่ากลัวความไม่แน่นอน เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงจะพาคุณไปเจอสิ่งที่เติบโตได้จริง ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ปลอดภัย
ข้อที่ 5 คือ ดูแลพลังสัมพันธ์รอบตัว ความสัมพันธ์ในปีใหม่นี้จะเป็นปัจจัยสำคัญของการเติบโต ทั้งในด้านจิตใจและโอกาสในชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องมีคนมาก แต่ต้องมีคนที่เข้าใจในพลังของคุณจริง ๆ ความสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยเสริมพลังชีวิต ความสัมพันธ์ที่ไม่ตรงกันจะทำให้พลังสั่นคลอน เลือกอยู่กับคนที่อยู่แล้วใจสงบ นั่นคือเครื่องหมายของพลังที่สอดคล้องกัน
ข้อที่ 6 คือ รักษาความมั่นใจจากภายในในปีใหม่ จักรวาลจะไม่ถามว่าคุณมีเท่าไหร่ แต่จะถามว่าคุณเชื่อในตัวเองมากแค่ไหน เพราะพลังที่แท้จริงของราศีกรกฎในรอบใหม่นี้ มาจากความเชื่อมั่นที่มั่นคง ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ เมื่อคุณมั่นใจในสิ่งที่เป็น และเชื่อในเส้นทางที่เดินอยู่ คุณจะดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมเข้ามาโดยไม่ต้องพยายาม และข้อสุดท้าย เริ่มต้นทุกสิ่งด้วยความสงบ เพราะความสงบคือฐานของพลังทั้งหมด หากคุณเริ่มปีใหม่ด้วยใจที่มั่นคง ไม่เปรียบเทียบ ไม่เร่งรีบ และไม่หนีจากความจริง พลังจักรวาลจะจัดเรียงสิ่งดีให้คุณอย่างเป็นธรรมชาติ ปีใหม่นี้ ราศีกรกฎกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการขยายผลลัพธ์ จากสิ่งที่ได้เรียนรู้และอดทนมาทั้งปี ชีวิตของคุณจะเริ่มมีทิศทางที่มั่นคงขึ้น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะคุณเข้าใจจังหวะพลังของตัวเองแล้ว ทั้งหมดนี้คือแนวทางพลังของราศีกรกฎในช่วงเวลาสำคัญก่อนเข้าสู่ปีใหม่ พลังของคุณกำลังเคลื่อนจากภายในออกสู่ภายนอก ช่วงเวลานี้จึงเหมาะที่สุดสำหรับการเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง ขอให้คุณใช้พลังนี้สร้างชีวิตที่มั่นคง เติบโต และมีความสุขในแบบของคุณ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในตอนนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ที่เราจะพูดถึงพลังจิตวิทยาดวงของราศีอื่น ๆ และแนวทางการพัฒนาชีวิตผ่านพลังภายใน และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเรา สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ ออกมาต่อเนื่อง